สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาเสนอร้านตัดผม ที่เป็นแนววินเทจและไม่เหมือนใครนะครับผมเป็นร้าน ตัดผมชายนะครับผมก็นี่การสไตล์แต่งร้านก็จะเป็นเทปคาสเซ็ตตั้งแต่ ยุค 80 เลยนะครับผมไปจนถึง ปัจจุบันเลยนะครับผมเขาชอบสะสมของเก่านะครับผมพวกตลับเทปต่างๆนะครับผมนี่กำลังตัดผมให้ลูกชายผมนะครับผม ก็ขอบอกว่า เป็นร้านที่ตัดผมราคาไม่แพงจนเกินไปนะครับผม อยู่ซอยพึ่งมี50อยู่ติด ถนนเลยนะครับผมใครที่มาก็สามารถมาได้เลยนะครับผมหาไม่ยากร้าน สะดุดตามากๆชื่อร้าน MODELL BARBER นะครับผม ตัดแนววินเทจและแฟชั่นสไตล์นะครับผม เวลาเปิดของเขาก็คือ 11 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะแปะหน้าลิงก์เว็บให้นะครับผมให้ไปสามารถติดตาม ร้านเขาได้เลยนะครับผมก็คือ Modern Barber นะครับผมทาง Facebook นะครับผม ส่วน LINE ก็เป็น มิ โลขับนะครับผม ทาง LINE นะครับผม ก็นี่คือบรรยากาศทางร้านนะครับผมเป็นร้านห้องเล็กๆนะครับผมนี่ก็มีปลา ด้วยนะครับผมปลา สวยงามนะฮะ ก็มีที่จอดรถนะครับผมสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็สามารถจอดได้หลายคันอยู่นะครับผมส่วนรถยนต์ก็อาจจะจอดยากสักนิดหนึ่งเพราะอยู่ติดถนน พึ่งมี50นะครับผมถ้าเกิดจะเข้ามาก็เข้าง่ายๆเลยอ่อนนุช44นะครับผม ยิงยาวเข้ามาเลยปื๊ดพอเห็น โลตัสเอ็กเพรสนะครับผมแล้วก็สามารถเลี้ยวขวาเข้ามาได้เลยนะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศหน้าร้านนะครับผมนี่ ร้านตัดผมชายนะครับผม ขอบอกว่าเจ้าของร้านนิสัยดีมากๆนะครับผม ก็ใครที่ชอบการรีวิวแบบนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อที่ช่อง OhMyPun YouTube Channel ได้เลยนะครับผม ก็ใครที่อยากจะให้ไปรีวิวที่ไหนก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับผม หรือ DM มาหาได้เลยนะครับผม เรายินดีจะไปรีวิวร้านท่าน โดย เต็มใจนะครับผมนี่นะครับผมราคา ส่วนเบอร์โทรก็มีนะครับผมนี่ราคาเด็กราคาลองทรงวินเทจ ทรงแฟชั่นนะครับผมก็ราคาถือว่าไม่แพงมากสักเท่าไหร่นะครับผมก็ฝากกดติดตามช่อง OhMyPun ด้วยนะครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ